ว่าจะล็อกPao ร้านข้าวหมูแดงทุกคนนะคะก๋วยเตี๋ยวเขาลูกชิ้นก็อร่อยนะคะ สุดยอดค่ะ
กำลังเดินทางไป ท่าดินแดงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับอาม่า
อยู่ตรงตลาดท่าดินแดงแล้วค่ะกำลังจะเดินไปร้านข้าวหมูแดง
น่ากินนะครับ มาถึงแล้วนะครับ นี่ร้านนี้สองร้านนี้ ก็อยู่ตรงปากทางเนี่ยครับผมมาแล้วครับ อันนี้ข้าวหมูแดง แบบโบราณดั้งเดิมเลยนะครับ ครับ อันนี้ของอาม่ามาแล้วนะครับอาม่านี่อะไร
เกาเหลาโค
อันนี้
ค่ะกับข้าวนะคะ
ดูน่ากินมากเลยร้านนี้อร่อย
อร่อยค่ะ
นี่ครับวันนี้ลูกชิ้นกุ้งนะครับ อร่อยมากเลยอาม่าเป็นไงบ้างครับวันนี้
อร่อยค่ะ ข้าวมาต่อหมูเต๊ะค่ะ
หมูเต๊ะนี่ขึ้นชื่อมากนะครับนี่ครับน้ำจิ้มข้นมากเลยนี่อร่อยมาก